ตกลงครูเขาบอกว่าไงนะที่แบบขอเอามาอีกประโยคนึงอะจำได้ไหมเนี่ย
เขาบอกว่าให้ตัด
ตัดหรือว่าเพิ่มมามาร้อง
เขาบอกว่าไม่ให้ร้องครับ
ไม่ให้ร้องใช่ไหม
ให้อีกคนหนึ่งมาร้องใช่ไหมครับ
ใช่ให้แพรมาร้องแทน
อันนี้ใช่ไหมครับ นี่โอเค
ไหนแล้วลองร้องให้ฟังดิ
ก็คือ
แม่บอกแล้ว
มันมันจะเป็นยังไง
เอ่อ今日情那东流水里，我有戏不可料。今日入我心多纷扰，手到对水水更了，几杯酒愁愁更愁。แล้วแล้วแพรก็แล้วแพรก็เข้าครับ
อืม ตรงเนี้ยเหรอ อ๋อ
นิ่งใจจริง แล้วก็เป็นดนตรีแล้วก็แพรก็ร้อง
แล้วก็จะร้อง
ก็คงจะต้องแบบแบบที่เขาบอกแหละเพราะมันเป็นเรื่องความหมาย
ครับ
แต่ว่า
โอเค
ก็เปิด
แต่เรื่องของท่อนมัน
แล้วจำได้ไหมล่ะ
ผม ได้อยู่แล้วครับแต่ว่า ก็บอกแพรเข้าแต่แพรเข้าใจได้อยู่
ก็คือว่าแพลวเข้าตรงนี้
งั้นก็ต้องลากยาวให้กว่าเดิมนิดนึงแล้วกันเนาะทิ้งทิ้งสักนิดนึงไว้ป่ะ ลองร้องประโยคนี้ดิ ประโยคที่จะหยุดอ่ะ
手到对水水更流，醉杯小愁愁更愁。
อ๋อ
明朝西风似漂流，
เกิน อ่ากึ่งโชว์ใช่ไหม
更愁。
อ่าเหมือนทิ้งไว้นิดนึงอ่ะ
ครับ
西风似漂流。
เออแปลกนะภาษาเขาแปลกนะคือ
มันขึ้นมาแบบ
เรานึกว่า นึกว่าเป็นรูปประโยคแบบนี้แต่เขาเขาอาจจะต้องเป็นแบบนี้
ค่ะ
ที่เดียวใช่ไหม
ที่เดียวครับ
โอเค แล้วตอนหลังที่บอกจะขึ้นสูงเขาเขาบอกว่าโอเคป่ะได้ทำให้เขาฟังป่ะ
ไม่ได้ทำครับ แต่
แต่ความหมายได้ไหม ความหมายเป็นยังไง
ความหมาย
ท่อนเนี้ย
ตรงนี้เศร้ามากครับตรงนี้เริ่มเล่าให้คนอื่นฟัง
เข้าใจเออแล้วตรงเนี้ยพอถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเหมือนเหมือนมันบรรลุแล้วใช่ไหม
อันนี้ก็บรรลุแล้วครับ
แล้วความหมายว่าอะไรประโยคสูงเนี่ย
อ่าประมาณว่าแบบ ทำไมต้องตะเกียกตะกายไปขึ้นสวรรค์อะไรเงี้ยครับแล้วก็
อ๋อ อยู่ที่นี่ก็ได้อยู่บนดินก็ได้โอเค
อยู่ที่นี่ดีกว่านอนสู้หลับสบายดีกว่า
โอเค แล้วลองร้องให้คุณแอนฟังยัง
ลองแล้วค่ะ
ลองนะครับ
ถึงนะ
ถึงครับ
โอเค
ถึงครับแต่ยังโดดๆอยู่
ก็ balance เอา
ครับ
ร้องให้เต็มแล้วก็เอาไมค์ออก
ใจเล่นจี起点何苦要成经典不永远
แล้วพอเสียงหลบก็เอาไมค์เข้ามาต่อคือต้อง balance เอา
ครับ
balance เอง
ยังมีเวลาอยู่นะ
ครับลองทำอันนี้ก่อน อันนี้ก็ลองเลย
อะไรครับ เออ
อันนี้ก็ลองเลยเพี้ยนก็เพี้ยนลอง
ลุยเลยเป็นไง